สวัสดีค่ะ วันนี้ Yaisom ก็ได้รับกล่องพัสดุ ส่งจากเคอรี่เนาะ ช่วงเย็นค่ะพี่น้อง ช่วงเย็นๆนี่แหละ ช่วงแลงนี่แหละค่ะ ช่วงแลงวันที่ 17 พฤษภาค่ะ ว่าสิลงคลิปก็คงหลายวันค่ะ แกะเบิ่งเลยพี่น้อง ไม่รีรอ นี่ มารอเบิ่งนำกันพี่น้อง สิมีหยังแหน่ ที่แน่ๆมี หอมแบ่ง ต้นว่าน ว่านหยัง ยังบ่จำพี่น้อง จำได้แต่ว่านลางเงิน อันนี้ของป้าบัวจากช่องเนาะ ป้าบัวบ้านสวนชวนปลูก ป้าบัวนี่ก็ขยันปลูก เลี้ยงหลานสองคนอีก โอ้ย เก่งๆ สุดยอดเลย นี่ ก็หลายพี่น้อง หลายอย่างเลยที่ส่งมาให้ นี่ อันนี้มะม่วงกวน มะม่วงกวน <laughs> บ่แม่นกวน มะม่วงกวน โอ้ย หลายพี่น้อง แล้วก็ใหญ่หนาอีก เบิ่งก็รู้ เดี๋ยว Yaisom จะไปแบ่งหลานกินนำ โอ้โห อันนี้คือได้รับ แล้วก็วันใหม่สิจังสิปลูกค่ะพี่น้อง นี่ Yaisom ก็กรอกดินใส่ถุงดำแล้วพี่น้อง ดินข้างคอกวัว ตอนนี้ก็สุขภาพก็บ่ค่อยดี ผอมลงหลายค่ะ ไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรง ดินข้างคอกวัว เทียบเท่ากับดินหมักค่ะพี่น้อง เพราะว่าจากขี้วัวขี้ฟางพันนะ ย่อยสลายไปแล้ว มาปลูกใส่ถุงดำไว้ สุขภาพก็บ่ค่อยดีปานใดพี่น้อง คนเฮาเนาะ ร่างกายจิตใจไม่ค่อยดี สุขภาพก็ย่ำแย่แบบนี้ ก็บ่ว่ากัน ก็ขอบพระคุณป้าบัวบ้านสวนชวนปลูกด้วยนะคะ ที่เพิ่นมีน้ำใจดีงามส่งของมาให้มาปลูกค่ะพี่น้อง เฮามีหยังก็แบ่งปันกันค่ะ นี่เพิ่นเลี้ยงหลานก็เก่งปลูกพืชผักสวนครัวต้นไม้ก็หลากหลาย ทำนาปังอีกค่ะ ทั้งนาปังนาปี อุ้ยขยันค่ะพี่น้อง นี่ Yaisom ก็รดน้ำไปนำ น้ำก็จากโซลาร์เซลล์ค่ะพี่น้อง จากแผงโซลาร์เซลล์ มื้อใดบ่มีแดดก็บ่มีน้ำ <laughs> แต่ก็บ่ค่อยนั้นเนาะ เพราะว่าเราเปิดใส่แท็งไว้ค่ะ เปิดไว้ตลอด แต่ก็มีซึมบ้างแหละ ตามระบบน้ำตามท่อตามหยังเนาะ ก็มีซึมบ้าง ถ้ามีแดดเราก็เปิดให้เต็มแท็งตลอดแบบนี้ค่ะ มีหอมแบ่งที่ Yaisom ปลูกว่านลางเงิน อีก 2-3 ต้นน่าจะเป็นต้นเข้าพรรษาหรือเปล่าคะพี่บัว <laughs> Yaisom ก็บ่รู้เนาะ อีกต้นก็ลืมแล้ว <laughs> ส่วนหัวกระชายเนาะ กระชายแดงกระชายเหลืองก็บ่ฮู้ Yaisom ก็สิไว้ปลูกต่างหากค่ะ นี่ ชำไว้ อันนี้หอมแบ่งค่ะพี่น้อง ได้หนึ่งกระถางแล้วก็ถุงดำหนึ่งค่ะ Yaisom ก็อัดๆเข้าไปแบบนี้แหละ ปลูกไว้ค่ะพี่น้อง หอมนี่ก็กินประจำเนาะ พืชผักสวนครัวเฮากินประจำพี่น้อง ซื้อเขาอะนะ หน้าฝนยิ่งหน้าฝนนี่ราคาแพงพี่ค่ะ ช่วงนี้ราคาแพง ผักหยังก็อย่า ต้นหอม ผักชีฝรั่งหั่นน่ะ กิโลละ 200 บาทค่ะ อันนี้หอมบัวนี่บ่จักว่าโลเท่าใด แพงคือกัน หอมผักอะไรชีฝรั่งหั่นนะ กิโลละ 200 เมื่อกี้นะ โอ้ย มะเขือลายก็ มะเขือเปราะนี่ก็ยังขาดตลาดค่ะ แถวบ้านไม่เอามา เพราะว่าแพง ปลูกไว้ละดีพี่น้อง ปลูกเล็กปลูกน้อย เฮาก็ปลูกไปเรื่อยๆแบบนี้เนาะ ก็มีเน่ามีเสีย เฮาก็ปลูกใหม่ไป แต่ว่าหน้าฝนนี่ ปุ๋ยคอกปุ๋ยอันนั้นก็บ่ค่อยใส่เยอะแบบนี้เนาะ เพราะว่าสิเฮ็ดให้เขาเน่าไว เฮาก็เบิ่งสถานการณ์ไปนะหั่นล่ะค่ะ เพราะว่าหน้าฝนนี่ก็ไม่ต้องใส่ปุ๋ยเยอะ ปลูกใส่ก็เล็กน้อยเบาบางแบบนี้ นี่ เฮาก็แนวนี้แหละเนาะ แบ่งปันกันค่ะ ความสุขของคนทำสวน แบบ Yaisom นี่ก็บ่แม่นชาวสวนมืออาชีพค่ะ ชาวสวนแบบบ้านๆ เฮามีหยังเฮาก็ปลูกไปเนาะ ก็ศึกษาเล็กน้อยแบบนี้ เฮาปลูกไปก็เป็นประสบการณ์เนาะ เป็นประสบการณ์การเรียนรู้ไปในตัวหั้นนะค่ะ คือเดี๋ยวก็ปลูกมะพร้าว เฮ็ดหยังก็อย่าเนาะพี่น้อง เฮาบ่เก่งมาแต่แรกๆดอก ต้องประสบการณ์จริงถึงสิเก่งเนาะพี่น้อง เฮาก็สังเกตเอานะหั่นแหละเนาะ แบบใดดี แบบใดบ่ดีแบบนี้ แต่พืชผลนี่ก็ บางอย่างก็ปลูกบ่ได้ในดินแห่เนาะ แต่ถ้าปลูกได้ก็งามเร็วพี่น้อง โคกดินแห่นี่เป็นโคกที่ งามเร็วแห้งไว บ่คือดินทรายค่ะ ดินบ้าน Yaisom เม็ดหินน้อยๆนี่เต็มเลยค่ะ เวลาขุดนี่แกล้งๆเนาะกระทบกับอันเสียมนะ ขุดหลุมขุดหยัง Yaisom ก็รดน้ำเล็กน้อยพี่น้องปลูกเสร็จแล้วค่ะ รดน้ำไป บอนสีลูกน้องก็นอนหั่น บอนสีก็เก็บมาลบแดดค่ะ ช่วงแดดเผาเนาะโอ้ยไหม้เกรียม พอเข้า ร่มต้นม่วงเนาะเข้าห่มต้นม่วงก็ ไคแน่ เสร็จเรียบร้อยค่ะพี่บัวขอบพระคุณมากๆนะคะ สำหรับต้นไม้ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามนะคะพี่น้อง สวัสดีค่ะ